สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาดำนาซอยเจแหล่ มื้อนี้ก็ว่าสิเมาให้มันแล้วพี่น้องเนาะ หางกระดำนาได้สี่ไห้ ก็สิไปต่อให้น้อย แถวนี้ก็มีแต่หน้าไห้ใหญ่ๆ มื้อนี้ก็หลายคนช่วงสายๆพี่น้องจ๋า แม่น้องเหมยก็มา สาวร้อยบ่าวอ่อยก็มา บ่าวหมีมาแต่เด็กพุ่น
สบายดีพี่น้อง
เหมาเหมา เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ด สองมื้อบ่ได้ไปหาเห็ดพี่น้องมื้อวานนี่ก็อยู่ซักเสื้อผ้าเนาะตั้งแต่ดำนาก็ยังบ่มีเวลา เรียบร้อยอีกไห้หนึ่งเนาะ หนึ่งไห้ สองไห้สามไห้สี่ไห้ เรียบร้อยแล้ว ก็สิไปต่ออีกให้หน่อยเพิ่นดำตา ให้บุงขึ้นเนาะพอเดียวอันรถสิขึ้นบ่ได้ ดำตะลุ่มขึ้นเทิง
หามเอาเกิบมาให้หน่อยเด้อหาม
อะยาวยาวเจแหล่ยาว มือสุดท้ายแล้วมื้อนี้ เมาให้มันแล้ว บ่แล้วก็ให้มันแล้ว นาก็ยังเหลือบ่หลายเหลืออยู่สิบกว่าไร่เนาะ แต่ว่าขึ้นมาพี่ก็มีแต่ไร่นิดหน่อย ผู้ใดแล้วก็มาดำนาซอยกันพี่น้องแต่ละมื้อก็จักสิไปซอยไผ เมื่อวานนี้แม่น้องเหมยพ่อน้องเหมยก็ไปซอย ซุ้มป่าเพิ่นอยู่บ้าน บรรยากาศ ดำนาตอนสายๆ ดีแต่บ่มีแดดพี่น้องเนาะบรรยากาศดีดี เหมาะกับการดำนา ปีนี้ถึงว่าสิดำนาสาย ดำนาหลา แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็ยังหลายเจ้าหลายคนอยู่ ยังมีหมู่ดำอยู่
มามาพี่น้อง
อ่ะเมาได้ซิมอนเมาได้ คอยเตรียมของไว้สลองแต่หลายมือแล้ว ถ้าแต่ซุ้มเจ้า ดำหน้าแล้วว่าสิสลองพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินอยู่ถ้าลูกน้องลูกน้องบ่แล้ว ก็มาเหมาซอยลูกน้อง มื้อใดว่างก็มาซอยเพิ่นมื้อใดบ่ว่างก็บ่ได้มา มื้อวานนี่ก็มาลกกาซอยอยู่ ได้สิบกว่ามัด แต่ละมื้อข้าแต่ไปหาเห็ด มื้อนี้บ่ได้ไป เห็ดปวกเริ่มออกอีกแล้ว หลายคนดำ ก็ไว้อยู่แป๊บเดียวเนาะ ให้หนึ่งกะ พุละหนาสองหนา ดีแต่บ่แดดลูกน้องบ่มีแห่งบ่ใส่ เสื้อแขนยาวบ่ใส่กางเกงขายาวหมวกก็บ่ใส่ คะแม่นนั่นแดดนี่แฮง สิกลายเป็นนิโก ลมเลยพี่น้องลมเย็นเย็น คล้ายคือยามเกี่ยวข้าวนี่ เอาดำมันไว้ดูซิมอน อย่าเฮ็ดแบบรายวัน เฮ็ดแบบเหมา เอาเหมาเหมาเหมา อย่าดำห่างหลาย ดำมันตั้งนะอย่านอนไว้ เดี๋ยวกูเข่ามันสิลอย บางคนก็สิดำตั้งบางคนก็สิดำลอยพี่น้อง ซิมอนเขาใส่นี่ค่อนข้างดำลอยเขาเอียงมือเนาะ เข้ากับบรรยากาศพี่น้องเสียงพิณเบาๆ โยกย้ายตามจังหวะ ดนตรี หลายคนดำ พุลนาเกือบสุดไฮ นี่แหละหน้าเพิ่นก็เหลือแค่นี้เนาะขึ้นไปหั่น รอบแรงคือสิแล้วอยู่ นี่ คนที่นั่งให้กำลังใจก็อยู่นี่ล่ะ อืม อีเงิน คือสบายปานหมาแท้ หือ บ้า นั่งทายกินตะเขา บรรยากาศดีๆพี่น้องเนาะ ดำนาปีนี้ บ่แดด ลมเย็นๆ
จะถือเส้น จะถือเส้นตัวใด จะถือตัวใด
แปดคนเก้าคนพี่น้อง แต่ว่าให้บ่ใหญ่เนี่ย เนาะ ลมมาสามสี่มื้อแล้ว คอยว่าคนที่คล้องแซมบ่แม่นลุงเลินในปีนี้ ยกให้ซิมอนพรไซ เพราะเขาเฮ็ดหน้าหลายพี่น้อง เขาสู่เนาะสู่ชีวิต คนที่แล้วน้ำหลังนี่แหละคล้องแซม ความขยัน ความอดทน
เฮากับข้องแซมคือกันแล้วก็มาดำ
แล้วพร้อมกันคือเก่านะบ่
ผู้แล้วก่อนแล้วหลัง สุดท้ายก็มาโฮมกันอยู่ตรงนี้ แล้วพร้อมกันพะนะ
ทำหน้านะ
หลายคู่หลายคนเห็นบรรยากาศแบบนี้ดำไฮ่ดำนา คิดฮอดอดีต คิดฮอดบ้าน อันนี้คือวิถีชีวิต คนบ้านเฮาพี่น้อง คนชนบท หรือเขาเรียกกันว่า คนบ้านนอกกันล่ะ
พี่พญา
อาชีพคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อาชีพหลัก ถ้าหลายคนดำก็แล้วไวอยู่ เนาะแป๊บเดียวแล้วให้แป๊บเดียวแล้วให้ ถ้าน้อยคนแล้วเอายังเอายัง แนมหน้าแนมหลังเนาะ จังไดก็ต้องแล้วมื้อนี้ รอบแลงแต่ว่ารอบเช้าก็สิบ่แล้วดอกพี่น้อง เนาะ ยังเหลือบ่หลายมีแต่ให้น้อยๆ ทงแถวข้างๆเขาเจ้าก็บ่ทันแล้ว แถวบ้านก็บ่ทันแล้ว คนที่แล้วก่อนบ้านก่อนเมืองก็สิเป็นกลุ่มมัน ครอบครัวบ่าวหมีนี่ล่ะ เพราะว่าจ้างคนงานก็เลยแล้วไวเนาะคันแม่นบ่จ้างก็คือสิบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง
เพิ่งว่า
สาเหตุที่จ้างเพราะว่า ฟ้าวแล้ว ฟ้าวไปเฮ็ดอย่างอื่นไปทำมาหากินอย่างอื่นเนาะ แล้วดำนาแม่น้องเหมยก็ เฮ็ดไอติมขายคือเก่า คนที่เลี้ยงงัวก็น้องทำก็น้องเหมยอยู่พุ่น ท่านผู้ชม แบ่งหน้าที่กัน หลายคนว่าดำนาเป็นตาสะอ่อน เห็นแล้วเป็นตาม่วนเพิ่นว่า อันนั้นคือคนดูนะจ๊ะ เป็นตาม่วน เนาะวิถีชีวิตบ้านเฮา คันหลายคนก็ม่วนอยู่พี่น้อง คันหลายเอ่อคันหน่อยคนแฮงก็สิเมื่อยกว่านี้ เฮ็ดนาแต่ละปีเจ๊แหล่เพิ่นก็แล้วพร้อมหมู่อยู่ แต่ละปีเพิ่นก็ไว เกือบว่าอยากแล้วก่อนหมู่เนาะปีนี้เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่มอีกทงหนึ่งพุ่น บ่ได้ใกล้ๆพี่น้องจากฝั่งนี้ไปหาพุ่นละพุ่น ปีนี้เพิ่นก็สิได้เข้าหลายสอบอยู่ คือสิลัก สองร้อย สามร้อยพุ่นละ
แล้วเราดอกปีนี้พี่น้องเอ้ย
ปีนี้สิเหลือเหล้า สิได้ขายหลายรอบอยู่นางว่า ปีที่ปีที่แล้วขายรอบเดียวเบิด เอาใส่ว่าเลี้ยงงัวทำ
ไปป้าลูก
แล้วมันไปกินข้าวเขาเจ้าเด้อ มากินน้ำ อันนี้คือเด็กเลี้ยงวัวนะจ๊ะ บัดเข่าปลาแหล่เขียวแหละเอางัวนี่เด้อ ป้องมากินตรงนี้ แป๊บเดียวแล้วให้ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็หลายคนมาซอยเนาะแต่ละมื้อก็ มื้อนี้บ่เห็นบ่าวแป๊บกับสาววัน มามาพี่น้องจ๋ามาดำน้ำนำกันพี่น้อง ดำอีกจักสามสี่ให้คือสิได้ขึ้นละล่ะ ถ้ามันแดดบ่ไหวเด้ คือสิบ่ได้ลงมาดำหน้าซอยมันแดด บรรยากาศดี อันนี้เขาเอิ่นว่า ลงแขกดำนาเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า สมัยตะกี้เราบ่ได้จ้างเด้ ซอยกัน มีแต่ลงแขกแล้วก็ต้มเป็ดต้มไก่สู้กินเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้จ้างเท่านั้น มันเป็นยกเงิน ผู้ใดแล้วก็ซอยกัน นับไปพุ่น
มามาพี่น้อง เห็นตะเวนได้พี่มันนี่
เจ้าบ่เห็นตะเวน
แดดอ่อนๆ เข้ามาแล้วยับไปพุ่น เมาเมาเมาให้มันแล้ว
เป็นไล่เมาประวัติคำเขาทำงานเมา
ไวๆสิมอยคอดใจ
หัวหน้าว่าใช่ผู้ละสองพันเจ้าบ่ยันเจ้าบ่ยันลื่นข่อยลื่นติ ฮะ
ครับพี่ทำ ยาวยาว ย่างมา จังไดกันแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะเมาให้มันแล้ว พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ดำอีกจักไห้สองไห้ก็ขึ้นแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้องสบายดี อ่ะเมาเมาเมา
ได้สิบแปดเอ้ย